Fire with fire.
Arrow to your knee.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Vengeance part ที่ ยี่สิบสาม นะครับ part ที่แล้วครับเราบุกเข้าถึงกลางเมืองจัตุรัสของพวกชนเผ่าอานูเลียนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเราจะเข้าสู่ด่านสุดท้ายที่จะต้องเจอกับบอสของพวกเผ่าอานูเลียนกลางเกาะแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในด่านสุดท้ายที่เป็นลานแห่งพวกนักปราชญ์ของพวกอานูเลียนนะครับ โดยวันนี้เราจะอยู่กับด่านนี้ครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ชื่อว่า Pond of the Sage นะครับ แล้วก็รายละเอียดของข้อมูลด่านนะครับ
สิ่งที่ข้ากังวลเป็นความจริง โพลิกส์ นักปราชญ์นั่นขุดคุ้ยความลับมากเกินไป และตอนนี้ก็ต้องทรมานจากการโดนครอบงำ มันคิดว่ามันจะสามารถควบคุมพลังแห่งความมืดและเดินออกไปได้แบบไร้รอยขีดข่วนงั้นเหรอ จงจัดการมันและเหล่าผู้ติดตามก่อนที่มันจะแผ่อิทธิพลของมันออกไปในดินแดนนี้ทั้งหมด ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก
ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก ชัดเลย นักปราชญ์โพลิกส์ นักปราชญ์ของทางเผ่าเผ่าอนูเลียน แสดงว่าเป็นเซียนแน่ เซียนกบ สงสัย โอเค งั้นมาเริ่มจากฮีโร่กันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเก็บเลเวลฮีโร่มาพอประมาณนะครับ จุนไป เป็นฮีโร่ที่เป็นพวกมนุษย์วาลีนะครับ หรือว่ามนุษย์เงือกจากท้องทะเลลึก จุนไปมีข้อมูลรายละเอียดของประวัติมีมีแบบนี้ครับ โอเค เริ่มจาก อืม เวลาผ่านมาเนิ่นนานนับตั้งแต่อสูรแห่งห้วงทะเลลึกล้มเหลวในภารกิจของพวกมัน แต่โอกาสการแก้มือก็ได้มาถึงอีกครั้ง เมื่อเวสนาได้ร้องขอความภักดี จุนไป ผู้พิชิตแห่งทะเลลึกได้ตอบรับการร้องขอนั่นพร้อมที่จะรับใช้และก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในสิ่งที่ตัวเองถนัดนั่นก็คือการกำจัดศัตรูอย่างไร้ปราณี จุนไป มี skill ห้า skill เริ่มจาก skill แรกก่อน skill แรกคือ Tidal Wave อันนี้จะเป็นการสร้างคลื่นน้ำพลังสูง เข้าใส่ศัตรูแล้วก็ stun ศัตรูเป็นเวลา สอง วินาที ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบ damage ทุกครั้งที่ผ่านศัตรูไปแต่ละตัว skill ที่สอง Burn Banner of Courage อันนี้จะเป็น skill ที่ทำให้จุนไปสร้างเสาโทเทมขึ้นมาแล้วก็ทำการฟื้นฟูเลือดให้กับพันธมิตรที่อยู่รอบๆ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เอช พี เป็นเวลา แปด วินาที แล้วก็ skill ที่สามครับ Gaze of the Nega อันนี้คือมีโอกาสที่จะสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้เป็นกลุ่ม แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นเวลา เจ็ด วินาที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ที่สี่ อืม Splash skill ที่สี่นี้จะเป็นการ จะเป็นการทุบพื้นอย่างไวนะครับ ทำความเสียหายเป็น shockwave ใส่ศัตรู เก้าสิบ damage แล้วก็ skill กดใช้หรือ skill ultimate นะครับ Terror from the Deep จะเป็นการอัญเชิญอสุรกายแห่งห้วงทะเลลึกออกมาเป็นเวลา แปด นาที ทำความเสียหาย สามร้อยยี่สิบ damage ต่อศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ อืม เลือกเลยแล้วกัน อ๋อ เลือกแล้วนี่ โอเค ส่วนหอคอย ผมต้องจัดใหม่นะครับ อืม หอคอยคราวนี้ผมกะจะเปลี่ยนใหม่หน่อย สามอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สามอันนี้ดีอยู่แล้ว สวามติงก็เอาด้วย งั้นเปลี่ยนแค่อันนี้ก็พอ ป้อมกระดูกไม่ค่อยได้ใช้เลยช่วงนี้ งั้นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่น่าจะแรงกว่านี้หน่อยนึง ถ้าด่านนี้เจอกับบอส งั้นก็มีทางเลือกเดียวอะนะ ถ้าเจอกับบอส งั้นก็อันนี้แล้วกัน
No man should have this power.
เพราะอันนี้ถ้าใช้ยิงกับบอสได้ตรงๆนี่คือแรงมากๆ เป็นเป้าหมายเดียว อืม โอเค งั้น ได้เวลาลุยกันละ ไม่เสียเวลา ถึงเวลากำจัดพวกนักปราชญ์แห่งกบกันละ งานนี้สู้กันมันแน่ อ่ะ พร้อมแล้วก็ลุย เอานั่นไง โอ้โห ตัวเบลเลอร์ โอเค มาละ
Bow and blade.
เอาตรงนี้ เอานี้
Swift as a coursing river.
เน้นคนเอาไว้
Too slow.
ผลการทดสอบปรากฏว่า พวก ธนูใช้ได้ผลดีมาก
Bow and blade.
Your bases belong to me.
Swift as a coursing river. Too slow.
แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น นี้
Speak with the fishes.
อือฮึ แล้วก็อันนี้ นี่หนึ่ง
Nature's my weapon. Feel the wrath of nature.
สกัดกั้นไว้ ขยับเข้ามานิดนึง
Bow and blade. Swift as a coursing river.
อืม
Too slow. Bow and blade.
โอเคน่าจะได้แล้วล่ะแล้วก็ อันนี้หนึ่ง
Behold our precious, a glimmer and you're toast.
สวามติง
No one is safe.
มา โอเคศึกสุดท้ายละ สวามติงสามารถโจมตีได้สองด้านเลยแต่ถ้ามีสองตัวก็ยิ่งเยี่ยมใหญ่เลย เอามา แน่จริงกระโดดเข้ามา อือฮึ กระโดดเข้ามา พร้อม กดเลย เอานี่ โดนเขาหน่อยเป็นไง โอเคพร้อมรบ มา แล้วก็ เดี๋ยวอัปเดตคนก่อน ยังไหวนะอ่ะ สกัดไว้ เข้ามา เจาะเกราะเลยเอา เอาลุย ยิง อ่ะ ลองซัดดูดิเอา เอานี่สกัดไว้ อย่าให้ผ่านไปได้ก็พอ มา
Swift as a coursing river.
ยิงอืม อันนี้มา ลุยลุยลุยอ่ะ
Back to the deep.
เวละ อันนี้สกัดไว้ก่อน เข้ามา
Too slow.
เฮ้ย สกัดไว้ อย่าให้บุกเข้ามาได้ มันรอดเป็นตัวหนึ่งละ เร็วๆเข้าสิว่าครูดาวเร็วๆหน่อยเร็วๆนี่เร็วไปช่วยช่วย ยิง นี่มา โอเค เพิ่มนี่
Nature's my weapon.
เพิ่มไปอีก
Bow and blade.
ต้องรีบอัพให้เร็วๆแล้วอย่าประมาทเด็ดขาดคราวนี้
Your bases belong to me.
นี่สกัดไว้ ให้โดนเล่นได้ก็พอ นี่ กินซะ มามา สกัดไว้ถอย เฮ้ยไม่ทัน สองร้อยสี่สิบ ออกมา เพิ่มเข้าไปอีก เอาคนเพิ่ม บุกเข้าไป โอเค มาละ อือฮึ เพิ่มเข้าไปอีก สวามติงตรงนี้
You cannot shoot the
นี่ เราเอานี้ไปกิน เอาไงไง เดี๋ยวเออ เพิ่มตรงนี้ ให้หนักขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย อืม รอนิดนึง เดี๋ยวเดินแน่ นี่เอานี่ไป
Swift as a coursing river.
มา ยิง ตรงนั้นมาละ ขว้างขว้างขว้างเออ อยู่เลือด ล้อม
Too slow.
โอเค เท่านี้น่าจะพอละ อัพสแปมติงซะหน่อยเดี๋ยว เอาสกัดไว้ อย่าให้มันโผล่มาได้ รอก่อน ใช้ในจังหวะที่เหมาะสมดีกว่า มา เชือดเลย เอา นี่ไป ยิง
Let's crack some skull!
หยุดไว้หยุดไว้ พร้อมยัง เอาเพิ่มไปอีก
Feel the wrath of nature!
โอเคขั้นสุดละ เอามาอีก พร้อมละ กำลังเริ่มกล้าแข็งขึ้น อัพสองเวทให้เต็มให้ก่อน เข้าไปตัวหนึ่ง ยังพลาดได้อยู่นิดหน่อย เวทเจ็ดละครึ่งหนึ่งละ อีกหน่อยเดี๋ยวปวดหัวแน่ เอามา อ่ะเพิ่มอีก
Electrifying!
เอานี่ไปกิน สกัดตรงนี้ไว้
I dare you!
ยิง โอเคตาย มาละ
One with the storm!
ไม่ต้องรอนะเอามาเลย อัพครบละ ที่เหลือก็สปามติ อืม หยุดได้ไหมล่ะดูสิ เพิ่มอีก
One with the storm!
โอ้ เอาให้ละ
Amphibious assault!
โอ้ มันมันมีปล่อยสายฟ้าเพื่อทำให้หอคอยเราหยุดทำงานด้วย มา อืม โอเค
Amphibious assault!
แล้วก็อัปเกรด Thunderstruck
Thunderstruck!
ออกมา เจอสายฟ้าผ่าเขาให้ โอ้มากันเพียบเลยข้างบน มา
Thunderstruck!
ฮะ ไฟฟ้าผ่าเข้าให้ สกัดไว้ อ้าวมาโดนเข้าให้หน่อยอุ้ย
No one is safe.
อย่าพลาดเด็ดขาดเลยคราวนี้ ด่านวอสนะห้ามพลาดเลย เดี๋ยวอัปเกรดเสาตรงนี้มั่ง Blessing Gem เนี่ย อ๋อเอาแล้วนี่สกัดไว้เลย จะลึงโผล่เข้ามาเชียว เอานี่ไปกิน ยิง เอานี่สกัดไว้ อย่ามาใช้เวทได้ก็พอ ตายโหงออกมากันเพียบเลย
I am not your friend.
มา
Om.
เข้ามาเข้ามา
Behold our precious.
It's raining rocks. It's raining rocks.
มามา เอาก็ให้โดนก็ให้เลย
Get off my lawn.
อัพอันนี้ให้เต็มดีกว่า ช่วยได้เยอะเลยแหละบางที โอเค อัพ
No man should have this power.
เต็มแล้วนี่ อันนี้ อันนี้ ทำให้ยิงได้แรงขึ้นที่ผ่านไปนานขึ้นอ่ะ ยิ่งนานก็ยิ่งแรง
How much power is too much?
ตัวเนี้ย First Ray อ่ะ อุ้ย เวละ อ่ะเพิ่มอีกสักสองนึงแล้วกัน
A glimmer
ได้ใช้แน่
yours.
Come here, I dare you.
Om.
แล้วสำหรับลิงเดี๋ยวค่อยอัพ ช่วงหลังๆแล้วกัน นี่เวลสิบสองอยู่ ยังพอมีเวลานิดนึง
Behold our precious.
No man should have this power.
โอเค เอาเลย
Bow and blade.
มา เดี๋ยวไม่เลือกหน้ามาเลยมา
How much power is too much? Another one bites the blast.
Let's
สิกระโดดเข้ามาเลย
You cannot shoot the forest. Get off my lawn!
อ่ะสตั๊กให้เต็มเลยดีกว่ามั้งช่วยได้เยอะกว่าเพื่อนละ มา
Come here, I dare you!
อืม ตะลุมบอลหน่อย
I will cede no ground.
นิดนึง อืมอ่ะ
I will cede no ground.
โจมตีเลยรุนแรงมากสแปมติ้ง อืม จะเอาไงมา อ่าอันนี้เพิ่มแผล เวฟสิบห้าแล้วไวไวเว้ยเวฟนี้ เข้ามาเลย อัพสแวมติงหน่อยดีกว่า ข้างล่างยังไม่อัพเลยนี่ เดี๋ยวอัพสักหน่อยแล้วกัน เอาไว้สตันเอาไว้ โอเค ที่เหลืออัพตรงนี้ให้หมดเลย อืม
A glimmer and you're toast.
มา เอานี่ สกรัมมันเลยลูก
Boom.
ว่าไงดูดิ อ้าว อือฮึ หมดแล้วเด ในที่สุดก็มาที
No man should have this power.
เอายิงมัน โอ้ บอสลดเลือดลดรัวๆเลย เร็วมากด้วย
How much power is too much?
ผ่าบอสทีเดียวเอานี่สกัดไว้ก่อนอย่าให้มันเข้าไปหาบอสได้ เอาไงตายเร็วๆเข้าเร็วเออ เอานี่แถมให้อีกนิดนึง เข้ามาเข้ามามาเร็ว เออยิงเลยเรายิงยิงยิงเรียบร้อย ตายง่ายมาก โอเค Blaster Gem นี่ใช้ได้ผลดีนะครับ กับบอส จำไว้เลย ถ้าด่านไหนมีบอสปุ๊บ เตรียมไว้ก็ไม่ผิดหวังอ่ะ โอเค ทีนี้เหลือแค่ด่านทางเหนือละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไว้ต่อกันอีกทีนึงแล้วกัน เรื่องฮีโร่ก็ ยังไม่มีตัวใหม่ปลดล็อก โอเค ไว้ว่ากัน ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Kingdom Rush Vengeance part ที่ ยี่สิบสาม เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผม นาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ